คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมในวันที่คุณมีความรัก คุณถึงรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อนับล้านตัวบินวนอยู่ในท้อง หรือทำไมเวลาที่คุณตื่นเต้นมากๆ ก่อนจะเข้าห้องสอบ หรือก่อนพรีเซนต์งานสำคัญ ท้องไส้เจ้ากรรมกลับปั่นป่วนจนอยากจะวิ่งเข้าห้องน้ำให้ได้เสียเดี๋ยวนั้น ทั้งที่คุณก็ไม่ได้กินอะไรผิดสำแดงมาเลยสักนิด คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าร่างกายเรามีศูนย์บัญชาการเพียงแห่งเดียว นั่นก็คือสมองที่อยู่บนหัวกะโหลกของเรานี่แหละค่ะ เราเชื่อกันมาตลอดว่าความคิด ความรู้สึก ความกล้า หรือความกลัว ทั้งหมดนั้นถูกสั่งการมาจากเซลล์ประสาทในสมอง แต่เชื่อไหมคะว่าความจริงมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น และบางที จอมบงการตัวจริงที่กำหนดว่าวันนี้คุณจะอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้าย อาจจะไม่ได้อยู่ที่หัว แต่นอนนิ่ง ๆ อยู่ในช่องท้องของคุณเอง นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า the second brain หรือสมองส่วนที่สองค่ะ มันไม่ใช่สมองสำรองที่เอาไว้ใช้ตอนสมองหลักพังนะคะ แต่มันคือเครือข่ายระบบประสาทที่ซับซ้อนมหาศาล ที่ฝังตัวอยู่ในผนังลำไส้ของเรา และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า เจ้าสมองส่วนที่สองนี้มันแอบกำหนดชีวิตและตัวตนของคุณไปในทิศทางไหนบ้าง
Sub Secrets. เพราะบางความรู้ไม่ได้อยู่บนหน้าแรก Sub Secrets
เอาละค่ะ เมื่อกี้เราค้างกันไว้ที่เรื่องสมองในท้อง ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้าจอมบงการนี้ให้มากขึ้นอีกนิดนะคะ ในทางวิทยาศาสตร์ ระบบนี้มีชื่อเรียกว่า enteric nervous system หรือระบบประสาททางเดินอาหารค่ะ ความเจ๋งของมันคืออะไรรู้ไหมคะ คือมันมีเซลล์ประสาทอยู่มากถึง 500 ล้านเซลล์ ตัวเลขนี้อาจจะฟังดูน้อยเมื่อเทียบกับสมองหลักที่มีเป็นพันล้าน แต่ถ้าบอกว่ามันมากกว่าเซลล์ประสาทในไขสันหลังซะอีก คุณจะเริ่มเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของมันทันที และที่สำคัญที่สุดคือมันทำงานเป็นเอกเทศค่ะ หมายความว่าถึงแม้เส้นประสาทที่เชื่อมต่อระหว่างสมองกับลำไส้จะถูกตัดขาดไป เจ้าสมองส่วนที่สองนี้ก็ยังสามารถสั่งการให้ลำไส้ย่อยอาหาร เคลื่อนไหว และทำงานของมันต่อไปได้ โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากข้างบนเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่ทำให้มันกุมชะตาชีวิตและอารมณ์ของคุณจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของการย่อยอาหารค่ะ แต่มันคือ การสื่อสาร ลองนึกภาพว่าร่างกายเรามีสายด่วนพิเศษ ที่เชื่อมตรงระหว่างลำไส้กับสมองที่ชื่อว่า เส้นประสาทเวกัส หรือ Vagus Nerve สายด่วนนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้สมองสั่งงานลำไส้อย่างเดียวนะคะ แต่จากสถิติพบว่า ข้อมูลที่ส่งจากลำไส้ขึ้นไปหาสมอง มีสัดส่วนสูงถึง 80-90%ในขณะที่ข้อมูลจากสมองสั่งลงมาที่ลำไส้ มีเพียงแค่ 10-20%เท่านั้นเองค่ะ นี่มันคือการปฏิวัติความเชื่อเดิมๆของเราเลยนะคะ เพราะมันแปลว่าลำไส้ต่างหากที่เป็นฝ่ายรายงาน และส่งอิทธิพลต่อสมองอยู่เกือบตลอดเวลา หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือเรื่องของสารสื่อประสาทค่ะ คุณรู้จักเซโรโทนินใช่ไหมคะ สารที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข สงบ และช่วยให้นอนหลับฝันดี หลายคนอาจจะคิดว่าสารแห่งความสุขแบบนี้ต้องสร้างที่สมองแน่ๆ แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือ 95%ของเซโรโทนินในร่างกายเราถูกผลิตขึ้นที่ลำไส้ค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ลำไส้คือโรงงานผลิตความสุขที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ถ้าวันนี้ลำไส้ของคุณทำงานติดขัด มีการอักเสบ หรือมีสมดุลที่แย่ โรงงานนี้ก็จะหยุดผลิตความสุขทันที และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่มีปัญหาลำไส้เรื้อรัง มักจะมีอาการซึมเศร้า หรือวิตกกังวลควบคู่ไปด้วยเสมอ มันไม่ใช่เรื่องของจิตใจอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของเคมีในท้องที่ส่งผลต่อสมองนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูเรื่องนิสัยและพฤติกรรมของเรากันบ้างค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางช่วงทำไมเราถึงกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย ใครพูดอะไรก็ฟังไม่เข้าหูไปซะหมด หรือบางช่วงก็รู้สึกขาดความมั่นใจอย่างบอกไม่ถูก นักวิทยาศาสตร์เริ่มพบความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างไมโครไบโอม หรือกลุ่มจุลินทรีย์ในลำไส้กับบุคลิกภาพของเราค่ะ มีการทดลองในหนูที่น่าสนใจมากค่ะ เมื่อเขานำจุลินทรีย์จากหนูที่มีนิสัยขี้กลัว ไปใส่ในหนูที่มีนิสัยร่าเริงกล้าหาญ ปรากฏว่าหนูตัวที่เคยกล้าหาญกลับเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นหนูที่ขี้ระแวงและเก็บตัวทันที เรื่องนี้ทำให้เราต้องกลับมามองตัวเองเลยค่ะว่า ที่เราเป็นคนแบบทุกวันนี้ เป็นเพราะพันธุกรรม เป็นเพราะการเลี้ยงดู หรือเป็นเพราะแบคทีเรียในท้องเรากำลังชี้นำกันแน่ นอกจากเรื่องอารมณ์แล้ว เจ้าสมองส่วนที่สองยังควบคุมความอยากของเราได้อย่างหน้าตาเฉยด้วยค่ะ เคยไหมคะที่ตั้งใจจะไดเอทอย่างดิบดี แต่พอเดินผ่านร้านเบเกอรี่ กลิ่นขนมปังอบใหม่ๆ มันเหมือนมีแรงดึงดูดมหาศาล จนคุณต้องเดินเข้าไปซื้อ ความจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่คุณใจอ่อนนะคะ แต่มันเป็นเพราะแบคทีเรียบางกลุ่มในลำไส้ของคุณ มันชอบน้ำตาลและแป้งเป็นชีวิตจิตใจ เมื่อพวกมันหิว มันจะส่งสารเคมีบางอย่างไปกระตุ้นสมองส่วนที่ควบคุมความหิว เพื่อสั่งให้คุณไปหาอาหารมาป้อนพวกมัน เหมือนเราเป็นหุ่นเชิดที่มีจุลินทรีย์คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ แล้วเรื่องสัญชาตญาณหรือ Gut Feeling ที่เราชอบพูดกันล่ะ เวลาที่คุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ บางทีสมองส่วนหน้าอาจจะบอกว่าทุกอย่างดูมีเหตุผลนะ แต่ลึกๆในท้องคุณกลับรู้สึกมวลๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างเตือนว่า อย่าทำเลย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่คือสมองส่วนที่สองกำลังประมวลผลข้อมูลจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีต ซึ่งมันจำได้แม่นยำกว่าสมองส่วนบนเสียอีก ลำไส้ของเราจะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรืออันตรายได้ไวมาก และมันจะส่งสัญญาณเตือนออกมาเป็นความรู้สึกทางกายภาพ เพื่อให้คุณหยุดคิดก่อนจะทำอะไรพลาดไป การหัดฟังเสียงของท้องตัวเองจึงเป็นทักษะที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวายนี้ค่ะ ความมหัศจรรย์ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะสมองส่วนที่สองยังมีบทบาทสำคัญในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย ประมาณ 70-80%ของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราตั้งฐานทัพอยู่ในลำไส้ค่ะ ถ้าลำไส้ของคุณสุขภาพดี ระบบภูมิคุ้มกันก็แข็งแรง คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีพลังงานล้นเหลือ ไม่ป่วยง่าย และมีสภาพจิตใจที่ strong แต่ถ้าลำไส้ของคุณอ่อนแอ หรือที่เรียกว่าภาวะลำไส้รั่ว สิ่งแปลกปลอมจะหลุดเข้าสู่กระแสเลือด กระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย รวมถึงในสมองด้วย ซึ่งนั่นจะทำให้คุณรู้สึกสมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก หรือที่เรียกว่า brain fog นั่นเองค่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้สมองส่วนที่สองนี้เข้าข้างเรา แทนที่จะมาบงการเราในทางที่ไม่ดี คำตอบอาจจะดูเหมือนกำปั้นทุบดิน แต่มันคือเรื่องจริงที่ทำยากที่สุดค่ะ นั่นคือ <clears throat> การเลือกอาหาร การกินอาหารที่มีกากใยสูง ผักหลากสี อาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติกส์ธรรมชาติอย่างกิมจิ โยเกิร์ต หรือน้ำพริกผักต้มบ้านเรา คือการเติมทหารฝ่ายดีเข้าไปในท้องค่ะ เมื่อทหารฝ่ายดีมีอำนาจเหนือกว่า พวกมันจะผลิตสารสื่อประสาทที่ดี และส่งสัญญาณความสุขขึ้นไปที่สมอง ทำให้คุณกลายเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีสมาธิ และควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากอาหารแล้ว ความเครียดคือศัตรูตัวฉกาจของสมองส่วนที่สองค่ะ เวลาที่เราเครียด ร่างกายจะเข้าสู่โหมด สู้หรือหนี เลือดจะถูกดึงออกจากระบบย่อยอาหารไปเลี้ยงกล้ามเนื้อแทน ถ้าคุณเครียดเรื้อรัง ลำไส้ของคุณจะทำงานได้ไม่เต็มที่ เกิดอาการท้องอืด ท้องผูก หรือปวดท้องบ่อยๆ และพอลำไส้ทำงานไม่ดี มันก็ส่งสัญญาณความเครียดกลับไปหาสมองอีก เป็นวงจรวนไปไม่จบสิ้น การฝึกหายใจ การทำสมาธิ หรือแม้แต่การหัวเราะบ่อยๆ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ แต่มันคือการปลอบประโลมลำไส้ให้กลับมาทำงานเป็นปกติ เพื่อให้มันเลิกส่งสัญญาณร้ายๆ ไปกวนสมองคุณนั่นเอง สุดท้ายนี้ ฉันอยากให้คุณลองสังเกตตัวเองดูในวันพรุ่งนี้นะคะ ลองดูว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไป มันเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกไปอย่างไรบ้าง ลองสังเกตว่าเวลาที่คุณเครียด ท้องของคุณพยายามบอกอะไรคุณหรือเปล่า การเข้าใจว่าเรามีสมองส่วนที่สองอยู่ในตัว จะช่วยให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นค่ะ บางวันที่เราอารมณ์ไม่ดี เราอาจจะไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีก็ได้ แต่อาจจะเป็นแค่เพราะลำไส้ของเรากำลังป่วย หรือจุลินทรีย์ในท้องกำลังขาดแคลนอาหารที่ดี จำไว้นะคะว่า สุขภาพกายและสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องแยกขาดจากกัน แต่มันเชื่อมโยงกันผ่านสายใยที่ซับซ้อนในช่องท้องของคุณเอง ถ้าคุณอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการดูแลเพื่อนตัวจิ๋วในลำไส้ให้ดี และพวกมันจะตอบแทนคุณด้วยชีวิตที่สดใส อารมณ์ที่มั่นคง และสัญชาตญาณที่เฉียบคมอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน การรู้จักตัวเองไม่ได้หมายถึงการรู้จักแค่ความคิดในหัว แต่มันหมายถึงการรับฟังทุกส่วนของร่างกาย โดยเฉพาะเจ้าจอมบงการที่อาศัยอยู่ในท้องของคุณคนนี้ล่ะค่ะ และคุณจะพบว่า เมื่อท้องของคุณมีความสุข ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขตามไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของสมองส่วนที่สองนี้มีประโยชน์ หรือเคยมีประสบการณ์ สัญชาตญาณที่แม่นยำจนน่าตกใจ อย่าลืมคอมเมนต์แชร์เรื่องราวของคุณให้ฟังหน่อยนะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดความลับของร่างกาย และจิตวิทยาที่น่าสนใจแบบนี้ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพท้องและสุขภาพใจให้ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Sub Secrets.